รายงานการฝึกออกเสียง ครั้งที่หนึ่ง โดยนางสาวสุวรรณา ศรีประเสริฐ กราดเกรี้ยว กริ้วโกรธ กริ่งเกรง เกรียงไกร กรุ้มกริ่ม กรอบแกรบ เกรียวกราว เกรอะกรัง กราบกราน กรีดกราย โกรกกราก กล้ำกรุ่น กริกกริว โกร่งกร่าง กรอบเกรียบ กรุยกราย กรอกแกรก กรองกรอย กรีดกราด กรอกกร๋อย กรุ๋งกริ๋ง แม่เลี้ยงเกรี้ยวกราดกับลูกเลี้ยง คุณยายกราบพระแล้วจึงกรวดน้ำ เขาเป็นคนเจ้าชู้ที่ชอบทำกรุ้มกริ่ม นายเกรียงไกรเก็บกระดาษใส่กระเป๋า นายโกร่งใช้มีดคมกริบทำท่ากรีดกราย เด็กชายเกริกใช้กรรไกรตัดรูปภาพกุ้งก้ามกราม นงนุชร้องกรี๊ดเพราะถูกน้ำกรดขณะเดินกรีดกราย คุณกรองทองสวมกระโปรงยาวกรอมเท้าเดินกรุยกราย นักตะกร้อจากกรุงเทพมีชัยชนะจึงโห่ร้องเกรียวกราว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ